กระเทียมป่าเบิ่งกันกระเทียมป่ากำลังสิกำลังสิเกิดจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ สบายดีบ่จ้า มาหาเบิ่งกระเทียมป่ากำลังสิขึ้นผักอันนี้ก็กำลังสิขึ้น Kräuter Lorbeer Bärlauch oder Bärlauch กระเทียมป่าจ้า ถ้าให้มันแดดก่อนมันสิขึ้นหลาย มองกันน้อยๆอยู่จ้าเบิ่ง Bärlauch Und noch Kräuter. Da ist Kräuter auch. Lauf. กระเทียมป่ากำลังสิขึ้น นี่จ้ะกำลังสิโผล่น้อยๆอยู่จ้ะอีกอาทิตย์หน้าจั่งสิมาเบิ่งใหม่กำลังสิต้นน้อยๆขึ้นอยู่นี่เห็นบ่กระเทียมป่านี่ไปฮะ Das ist Gras. อากาศหนาวหนาวหนาวขนาด อันนี้ต้นนี่หยังวะเนี่ยไปกลับมานี่บ่ทันได้ขึ้นดอกจ้าหาดูกระเทียมป่าแต่มันยังไม่ขึ้นกำลังโผล่หน่อยๆอะต้นไม้ใหญ่ๆฝนตกแต่มื้อนี้หนาวมื้อเช้าหิมะตก ตกแล้วก็ละลายหนึ่งองศาอยู่บ้านตอนนี้เมื่อวานสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดมื้อนี้หนึ่งองศาพะนะอ่ะมื้ออื่นก็สิร้อนขึ้นนะมีเห็ดเก็บดอกช่วงนี้หนาวแต่ว่าคันป่าสนก็สิมีเห็ดอยู่เบิ่งอันผักอันนี้นะจ๊ะที่เขาเพิ่นเอาไปซั่นสมนะเดี๋ยวมันก็ขึ้นสูงเนาะกำลังสิต้นน้อยๆอยู่Kräuter เอาไปคั่นสมจ้ะรอให้มันใหญ่ก่อนผักเสียนเนาะขึ้นหลายๆเด้อพุ่นน่ะสมุนไพร